ครับสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงครับเห็นว่ามีประกาศเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนด้วยครับ
ครับก็สำหรับลักษณะอากาศในช่วงของวันนี้นะครับอิทธิพลส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะได้รับอิทธิพลจากลักษณะของตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับจากทางด้านประเทศจีนที่เริ่มที่จะแผ่ลงมาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับแต่ว่าในระยะนี้ในโซนทางด้านภาคกลางตอนล่างโซนกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงในโซนทางด้านภาคตะวันออกเองเนี่ยก็ยังคงเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้ในบางระดับนะครับจึงทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองแล้วก็ฝนตกหนักเนี่ยเกิดขึ้นได้บ้างตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับจนถึงเวลาล่าสุดก็ยังคงมีบางพื้นที่มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองตกลงมาอยู่นะครับส่วนในพื้นที่ภาคใต้เองเป็นลักษณะของแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณทางด้านภาคใต้ตอนกลางนะครับทำให้ในโซนทางด้านนี้ฝนก็ยังคงมีตกชุกหนาแน่นนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักได้โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ
ภาคอีสานเนี่ยนะครับเห็นว่าจะมีลมแรงแล้วก็อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศานะครับ
ครับผมครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คาดว่าอุณหภูมิน่าจะเริ่มลดต่ำลงนะครับจากในช่วงของเมื่อวานนี้ก็ดูล่าสุดในอุณหภูมิในช่วงตี 4ที่ผ่านมานะครับก็อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่บริเวณทางด้านอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับก็ล่าสุดช่วงตี 4วัดได้ประมาณ 19.1 องศาเซลเซียส
โอ้ ครับ
ก็คาดว่าช่วงเช้าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 18 องศาเซลเซียสได้ครับ
โอ้ โอ้อากาศเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไปกี่วันครับ
ลักษณะอากาศเย็นที่ลงมาเนี่ยก็ยังคงปกคลุมต่อเนื่องนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะลดลงมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่พอมันลงมาปกคลุมแล้วเนี่ยอุณหภูมิที่ลดลงนะมันก็จะอาจจะลดลงได้อีกเล็กน้อยหรือทรงตัวมากกว่านะครับอาจจะลดไม่ถึงเกณฑ์อากาศหนาวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะอากาศเย็นมากกว่านะครับแต่ในพื้นที่ภาคอีสานนี้น่าจะมีลักษณะของลมแรงเข้ามาได้ด้วยนะครับ
ครับ ภาคอีสานเนี่ยคือเย็นลงแน่นอนแล้วนะครับ2-4 องศาแต่ว่าทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนี่คือลดลงด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับลดลงแต่ว่าอาจจะลดลงไม่มากเท่าทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะว่าทางโซนด้านนั้นเนี่ยมวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในพื้นที่ภาคอื่นๆก็มีมวลอากาศเย็นปกคลุมแต่ว่าอิทธิพลเนี่ยก็จะไปส่งผลกระทบทางด้านภาคอีสานมากกว่าส่วนภาคเหนือก็ลดลงได้บ้างนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ
อืม
1-3 องศานะครับก็ลดลงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าภาคอีสานแต่ก็ยังพอรู้สึกเย็นๆในช่วงเช้าๆได้บ้างครับ
ครับส่วนกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับสภาพอากาศโดยรวมวันนี้เป็นยังไงครับ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองถ้าดูจากอุณหภูมิในช่วงเช้านะครับในช่วงตี 4ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 24-25 องศา
อืม
ก็คาดว่าในช่วงเช้าเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดก็น่าจะลดลงมาได้อีกประมาณเหลือ 23-24 องศาได้นะครับก็อาจจะเริ่มเย็นๆได้บ้างแต่ว่ามันมีฝนตกลงมาด้วยนะครับอากาศยังมีความชื้นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เย็นเหมือนในช่วงฤดูหนาวเต็มตัวอาจจะมีทั้ง
ครับ อืม
เย็นในลักษณะที่ฝนตกลงมาด้วยนะครับ
ครับผมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 24 ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับในช่วงเช้าวันนี้ครับ
แล้วก็ ฮะแล้วฝนล่ะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ฝนในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะเป็นช่วงรอยต่อที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 60% ของพื้นที่แต่ในช่วงระหว่างวันก็จะค่อยๆลดลงไปครับ
ครับผมวันนี้มีส่วนไหนเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้ก็อาจจะต้องเน้นในพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างนะครับแล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้โดยเฉพาะในส่วนภาคใต้ตอนบนและตอนกลางอาจจะต้องระวังในเรื่องของฝนตกหนักกันไว้ด้วยครับ
ครับผมเช้านี้ขอบคุณคุณโกศินทร์นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ